ครับวันนี้แอดมินก็จะมาบอกวิธีอุดช่องว่างประตูหน้าต่าง แก้ไขปัญหาแมลงจิ้งจกตุ๊กแกแมลงมุมสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์หนีเข้าบ้านเรานะครับ โดยจากการที่แอดมินได้แอบสังเกตพวกแมลงแล้วก็จิ้งจกตุ๊กแกเหล่านี้มาสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็พบว่าสัตว์พวกนี้จะชอบไปแอบหลังประตูบ้าน รอเวลาที่เราเปิดหรือปิดประตูก็จะพุ่งผ่านช่องว่างระหว่างบานพับประตูเข้ามาแอบในบ้านเราต่ออีกทีนึง ซึ่งเราสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้เทปกาวหรือเทปยาง มาปิดช่องว่างระหว่างขอบประตูบานพับนะครับผม แต่ว่าแนะนำว่าตอนปิดควรจะปิดจากด้านในนะฮะ เพราะว่า เวลาเราพับปิดประตูแล้วเนี่ยบานพับมันจะมีการดึงระยะห่างประตูนิดหน่อย ถ้าปิดจากด้านนอกเวลาปิดประตูกลับเนี่ย มันอาจจะทำให้เทปหลุดได้ แต่ถ้าปิดจากด้านในมันก็จะไม่หลุดแต่มันจะย่นๆหน่อยก็อาจจะไม่สวยมากนัก แต่ถ้าเกิดเราจะเอาสวยงามก็แนะนำไปสั่งพวกเทปยางอะครับสำหรับ อุดตามขอบหน้าต่างประตูที่ขายใน Lazada Shopee ได้เลย ก็ หลังจากนั้น ก็จะมีพวกตามขอบหน้าต่างบานเลื่อนอะไรพวกนี้นะฮะ พวกนี้เวลาช่างติดตั้งบางทีก็จะเหลือตามขอบที่ขอบยางไปไม่สุด เราก็แค่ใช้เทปใสไปปิดอุดแค่นั้นเองนะฮะ เพราะว่าหลักการที่มันของพวกแมลงมุมจิ้งจกตุ๊กแกพวกเนี้ยเวลาเขาจะเข้าบ้านเราเนี่ยแอดมินสังเกตแล้วว่าเขาอะจะมีการมองหาจุดที่แสงส่องออกมาฮะ พวกนี้จะมองจากแสงตรงไหนที่มีแสงออกมาเขาก็จะเข้าตามช่องนั้นนะครับผม ซึ่งการแก้ปัญหา ของแอดมินวิธีนี้ก็แก้ไขปัญหาได้ดีพอสมควรเลย แต่ว่าก็จะยกเว้นแต่เจ้าแมลงสาบนะครับในภาพสุดท้ายซึ่งแอดมินเปิดประตูมาเจอตอนเช้าไอ้แมงสาบตัวนี้เนี่ยจริงๆแอดมินเจอตั้งแต่เมื่อคืนก่อนนอนนะครับผม ซึ่งแอดมินก็ไม่ได้ทำการกำจัดมันเพราะว่ามันดึกแล้วแอดมินก็ปล่อยมันไว้ชีวิตมัน พอเช้ามาแอดมินเปิดประตูมาก็พบแมลงสาบตัวเนี้ยนอนนิ่งๆอยู่ที่พื้นตรงขอบประตูซึ่งแอดมินก็คิดว่ามันตายแล้ว แต่ว่าแอดมินก็ไม่ไว้ใจก็เลยไปเอาน้ำยาฆ่าแมลงสาบมาฉีดซึ่งก็เป็นอย่างที่คิดมันวิ่งจู๊ดเลยครับแต่มันวิ่งเข้ามาติด มุ้งลวดของบ้านแอดมิน ก็เข้าไม่ได้ครับแอดมินก็เลยจะบอกว่าสัตว์พวกนี้มันก็มีการเรียนรู้และความฉลาดพอสมควรเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าการรีวิวของแอดมินจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆให้นำไปใช้นะครับผมขอบคุณมากครับ